อ่ะโอเคครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวเคสกันกระแทกตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้ของมาเลย ก็จะเดี๋ยวมาแกะกันดู เคสกันกระแทกตัวนี้จะมีมุมกันกระแทกอยู่สีทั้งสี่ด้านเลยนะครับ
นะคะ
อืม
นี่ไงนะคะ
ลักษณะจะเป็นซิลิโคนนิ่ม
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเคสเก่าที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนดูว่าจะเป็นยังไง เคสที่ผมใช้อยู่จะเป็นสีดำใช้มานานแล้ว เริ่มจะมีรอยแตกตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ดูนะครับ โอเค ไปกันเลย อ่า มาดูกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดเคสออกมาแล้ว จากตัวเคสสีดำเมื่อสักครู่นะครับ เป็น iPhone 6s สีชมพูนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่กันเลย
สวยมากๆเลยนะคะโอเค
อืม ข้อดีของการใส่เคสใสคือมันก็จะช่วยให้โชว์โทรศัพท์ของเราที่สวยๆนะครับ
ใช่นะคะ นี่นะคะ
นี่มาดูมุมมันใกล้ๆนะครับ
ให้ลงมันใกล้ๆนะคะ